พี่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับอันนี้แก๊งอะไรอะครับ
ดีเดือดครับ
อะไรนะครับ
ดีเดือดครับ
ฮะ
ดีเดือดครับ
ดีเดือด
ใช่ครับ
แก๊งอะไรตึงสุดอะครับในเมืองเนี้ย
แบดบอยครับแบดบอยตึงสุดครับ
ใช่เหรอ
ถูก
ใช่ครับ
มันอวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อวยครับ
แบดบอยตึงจริงครับ
แล้วลองลงมา
เอาลงมาอะไรวะเนาะ
ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้แก๊งที่เพิ่งเข้าไปเลย
ใช่เหรอสองแก๊งนี่คือหัวหัวเลยเหรอหัวเมืองเลยเหรอ
ใช่ใช่
หัวเลยครับ
แล้วเราอะแล้วเราอะดีเดือดอะ
โอ้ผมขออยู่
ปลายปลาย
ปลายปลายนะครับ
โอ้โหถ่อมตัว อันนี้ทรงถ่อมตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีผมก็อยู่ล่างๆเนี่ยครับ
ไปฟังปะน่ะเขาจะตีกันอะไปฟังปะไปดิปะ
ครับผม
โอ้พี่ก๊อฟแต่งตัวแม่งเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน
ผมไม่ได้เอาพ่อมาเล่นแต่เขาเล่นหาพ่อผมเลยอะมาถึง
ครับผม
งงเลยอ่ะอันนี้งงอ่ะ
คนไหนล่ะครับคนไหนล่ะครับ
ถามคนในแก๊งคุณนี่ครับผมไม่คนคนในแก๊งคุณนี่
อ้าวผมจะรู้ด้วยไหมครับเนี่ย
คนไหนล่ะครับ
ถามมาสิครับถามคนในแก๊งคุณสิ
ตรงนี้คุย story นะครับถ้าคุยเรื่องใบเดี๋ยวส่งแอดมินเลยครับง่ายกว่า
ได้ครับได้
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ได้ครับ
บอกว่าแก๊งผมไปรับหลังรับหลังตรงไหนครับ
คุย story
คุณหรือเปล่าแก๊งแก๊งคุณหรือเปล่าที่แบบทำเป็นแบบ หัวเมืองอะครับ
ไม่ไม่ต้องพูดอะไรนะเขาเมื่อกี้มีการตีขึ้นแล้วแล้วเขาสวนแล้วพี่
อ่าครับ
คุยเลยครับพี่
ส่วนแล้วเนาะไม่ต้องเล่าเรื่องอะไรมากความ
ครับผมคุยเลยครับ
ครับ
อ่าโอเคนั้นก็เนี่ยครับจะเล่นกันยังไงคุยเลยที่ฟังอยู่
เล่นเป็นตีเรื่อยๆก็ได้ครับพี่ไม่จำกัดใบแล้วก็ปลด limit ทุกอย่าง
จำกัดครับจำกัด
ไม่จำกัดครับ
เออเลยเอาเอาพี่ถามที่ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งนี้พี่ฟังแล้วฝั่งเราบ้างดีกว่าเราอยากเล่นแบบไหนครับปัญญากรอยากเล่นแบบไหน
สิบใบ
เล่นแบบวันละ fight ก็พอครับเล่นแบบเรื่อยๆวันละไฟก็พอ
อันนั้นอันนั้นมันมีอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเราเขาบอกไม่จำกัดใบเราจะเล่นกี่ใบของเราอ่ะอยากได้กี่ใบ
สักใบเดียวพอครับ
พี่พี่เหมือนเขากลัวเลยครับพี่
ไม่ได้กลัวครับแต่อยากเล่นใบเดียวครับ
กลัวนะครับพี่สภา
กลัวอะไรครับสภาเอ้าในความคิดผมไงครับผมอยากเล่นใบเดียว
พี่
อ่าได้เป็นหาไม่เป็นหา
เออ
ตัดเลยก็ได้ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนพี่ขอพี่ขอคิดก่อน
ตัดเลยพี่
พี่ขอคิดก่อน
ผมผมเพิ่งจบ story มาของผมไม่ได้ full ขนาดนั้น
เราคุยเรื่องเงินก่อนเลยครับเดี๋ยวพี่ขอคิดเรื่องใบก่อน
ถึงว่าไม่ฟาร์มทั้งวัน
พี่พี่กอฟครับพี่กอฟ
ฟาร์มทั้งวันน่าจะมีเงินนะตอนนั้น
เอ่อเรื่องเรื่องที่ผมมาเล่าให้พี่กอฟฟังเลยเป็นคำนวณไปเข้าไปด้วยนะครับ
อ่าได้ครับได้ได้ไม่คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอชี้แจงเป็นก้อนครับพอดีพี่มี
มันแต่งตัวเฮียอะไรของมันวะมันมันเพิ่งลุกจากเตียงนอนมาหรือไงเนี่ย
พี่
โอ้โหเสื้อนอนเป็ด
ดูจากอะไรแล้วค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ครับมาเล่าเรื่องเหตุการณ์บางอย่างที่เราทำกับเขาไว้ให้ฟัง แล้ว
ได้ครับ
อ่าอ่าแล้วพี่เชื่อว่ามันอ่ะสมคือปกติแล้วพี่ขอชี้แจงก่อนว่าการรับพยานจากพี่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น tier ต่างๆ คือหน่วยงานสภาหน่วยงานหมอตำรวจอะไรพวกนี้พี่เชื่อถือค่อนข้างเยอะ หรือเป็นแก๊งเป็นครอบครัวเนี่ยพี่เชื่อถือยากแต่แต่พยานที่พามาเนี่ยพี่เชื่อว่าเป็นพยานที่น่าเชื่อถือพอๆกับหน่วยงานเลย ดังนั้นพี่ขอชี้แจงก่อนว่าจำนวนใบอาจจะบวกเพิ่มไปส่วนนั้นด้วยเพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นจริงนะครับ
ใครเหรอครับ
เอาบอกไม่ได้ <laughs> พยานบอกไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้อันนี้อันนี้พี่ฟังกับหูเลย พี่ฟังกับหูพี่เช็คกับตัวเลยครับว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มีภูมิหลังยังไง แล้วก็เช็คว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงได้ยินจากไหนได้มาพี่เช็คได้มาหมดแล้ว เชื่อถือได้ครับเชื่อถือได้ โอเค อ่ะนั้นคุยเรื่องเดิมพันต่อเลยครับ พี่ขอคิดเรื่องใบแป๊บหนึ่ง
เสื้อมันน่ารักอยู่แหละครับ แต่คนใส่อ่ะ มันไม่เหมาะครับ เหมือนขี้หมาห่อผ้า ห่อผ้าคิตตี้อ่ะไอ้เหี้ย
เดิมพันไม่คุยกันเหรอ
ห้าล้านห้าล้าน อ๋อห้าล้านก็พอแล้ว
เขาได้ล้านเยอะนะช่วงเนี้ย
เขาไม่มีของนะเพื่อนเขาไม่พร้อมแต่เขาสวนนะเพื่อน
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกมันห้าล้านมันก็ปกติไม่ต้องเล่นให้มันเจ็บเยอะขนาดนั้นหรอก
อุ้ยใคร
ห้าล้านโอเคไหมครับเพนตากอน
มีไม่ถึงอะไรครับ มีร้านเดียวครับ
โอ้โหโดนเหลี่ยมเพนตากอนดิ
เอาไหมครับห้าสิบอ่ะ
โอ้ยโดนเหลี่ยม
สตาร์ทเรา tier หนึ่งยี่สิบป่ะเอ้ยเราสตาร์ทยี่สิบป่ะ
เอาเห็นเขาบอกห้าสิบบาท
พี่จำไม่ได้ละ
ใช่ยี่สิบปีห้า
โอเคโทษทีโทษทีโทษทีอย่าพูด
เอ้า
อ่ะแล้วไงสรุปเรื่องเงิน
เอาสักสามล้านก็ได้ครับถ้าเขาบอกว่ามีน้อย
สามล้านไหมครับ
งั้นงั้น
โอเคไหม
งั้นเอาครึ่งครึ่งได้ไหมครับสองล้านห้า
อ่ะสองล้านห้าก็น่าสนใจนะอ๋อ
เออคนละครึ่งอ่ะได้ไหม
ไม่จำกัดใบ อ่ะ ได้อยู่
ไม่เอาครับ
ไม่ได้ไม่ได้ หนักเกินไอ้สองไอ้สองห้าพี่ก็ว่าโอเคนะ ไม่เลว
ก็คนละครึ่งไงครับเขาห้าล้านผมก็ขอขอต่อครึ่งหนึ่ง
อืม
ไม่เลวนะ
สองล้านห้าได้ไม่ไม่ติด
โอเค
ได้เนาะอ่านั้นใบนั้นใบพี่ให้เท่านี้นะให้สี่สิบใบ
สี่สิบเลยครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
ได้ครับพี่
ไม่สี่สี่สี่สิบใบแบบกล่าวแบบเพนากอนออกประเทศเลยเดี๋ยวครับสี่สิบใบ
ไม่คือ
ทำไมครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ขอชี้แจงพี่มีพี่มีเหตุผลรองรับครับ คือเรื่องแรกเนี่ย start story สวนเนี่ยพี่ให้ยี่สิบใบอยู่แล้วครับ
งั้นสักยี่สิบได้ไหม
อ่า แล้วก็อีกอันนี้อันนี้คือพี่ให้พี่ตัดนะ อันนี้คือใน way พี่ตัดนะพี่พี่ชี้แจงได้ครับว่าทำไมให้สี่สิบใบ way แรกนี่ที่บอกแล้ว
โอ้บัตรประกันน้อยด้วยมึงวินเทอร์
กรณีเรา สวนถ้าเราไม่สวน
บัตรประกันยังน้อยอยู่นะ
เรื่องเดียวพี่ให้ยี่สิบใบครับ แต่เราสวนมาปุ๊บแล้วพี่มีบวกกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือสตาร์ทยี่สิบใบ tier เราก็เลยเป็นสี่สิบนี่คือถ้าพี่ตัดนะ แต่ถ้าต่อรองเขาได้ก็ไม่มีปัญหา
ต่อลองดูน้องเชื่อพี่ไอ้หงอก
ตัดสี่สิบเลยเหรอ
เกลียกันเองครับพี่ผมสงสารเขาอะ
คือ เรื่องสตาร์ทอย่างที่บอกครับส่วนพี่สตาร์ทยี่สิบอยู่แล้วไม่ว่า
ลองต่อรองดูเว้ยไอ้น้องถ้ามึงไม่อยากเจ็บเข้าไปแก้ที่หลัง
คือพี่ตัดสี่สิบใช่ไหมครับพี่
ถามพี่พี่ให้สี่สิบนะ
เอาเอางี้ก็ได้พี่ถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าแบบไม่ไหวจริงๆใครไม่ไหวจริงๆมันต้องมีฝ่ายหนึ่งแบบไม่ไหวสี่สิบในสล็อตยี่สิบผมว่ามันก็เยอะไง
ถูกต้อง
แต่ว่าแต่ว่า
พี่บอกเลยไงว่ามันเยอะตอนนี้มันเยอะอยู่
พี่พี่ต้องดูแล้วแต่สมควรด้วยไม่ใช่เล่นแบบนิดเดียวแล้วไม่ยอมเงี้ยโอเคไหมพี่ผมฮะเล่นได้แล้วสี่สิบ
คือคือคือตอนเนี้ยพี่มองว่าถ้าเราถ้าอ้างอิงตามที่พี่บอกเนี่ย
พ่อมึงดิ
เว้ยพี่เลยบอกอย่างพวกมึงคุยกันก่อนจะจะตามพี่มันก็ไม่ไหวคือพี่พูดตรงๆเลยครับที่มึงคุยกันตอนนี้คือก่อนหน้านี้ที่ที่ถามกันเนี่ยมาชดกันอย่างเดียวเลย ถ้ามาชดกันพี่ก็เลยเดี๋ยวพี่เอาให้หนักเลยถูกปะล่ะแต่ก็กลับกันเนี่ยถ้าคุยดีๆไว้อย่างเราเนี่ยอยากเล่นเท่าไหร่อยากเล่นสามสิบยี่ยี่สิบพูดมาเลยแต่มาเล่นหนึ่งใบถามหน่อยถ้าเป็นเราเราจะเล่นไหมหนึ่งใบแล้วพี่ฟังพี่ก็รู้สึกว่า
ขอสักยี่สิบใบได้ไหมครับ
เออลองต่อรอง
เออยี่สิบใบสองล้านห้าก็ได้น่าสนใจอยู่นะ
สามสิบได้ไหม
ยี่สิบได้ไหมผมไหวสักยี่สิบอะประมาณ
ยี่สิบหรอ
ยี่สิบใบสองล้านห้าผมเพิ่งจบ story มา
พี่ว่าพี่ว่ายี่สิบใบกำลังดี
สี่สิบครับเอาสี่สิบครับพี่
สี่สิบก็เยอะไปนะเอาจริงอ่ะ
ยี่สิบ
เอาตามพี่ตัดเลยครับ
พี่ตัดมาแล้วครับ
ใช่ครับพี่
สี่สิบครับ
พี่ตัดมาแล้วครับ
ในห้องประกาศสภานะ
ผมเอาตามพี่ตัดเลยครับพี่
มึงอย่าไปล้อหลอกเขาดิ
ป้าประกาศต่อ story
มึงล้อหลอกเขาทำไมอ่ะคุยดีๆดิเฮ้ย
พี่ไม่ได้ประกาศพักหรอตอนนั้น
มึงไปล้อหลอกเขาทำไมอ่ะ
แล้ว
ไม่ใช่
มึงจะได้อยู่แล้วเนี่ยไอ้กัวเอ้ย
ต้องประกาศเริ่มให้เขาในในดิสประเทศไง
พี่ว่าเขาคุยเรื่องเงินง่ายนะคือถ้าไม่มีเดิมพันอ่ะพี่ให้สี่สิบได้นะแต่ถ้ามีเงินนำพี่ขอสามสิบ
งั้นไม่เอาเดิมพันก็ได้ครับพี่เอาเป็นสี่สิบใบล้วน
โอ้โห
ว่าไงครับเป็นก้อนเขาไม่เอาเดิมพันเดิม
ต่อรองดีๆเนาะ
ไม่เอาครับ
เออคือ
พี่ตัดแล้วเนี่ยพี่ก๊อฟ
เออ
พี่ช้าง
คือตอนแรกเขาเราเราถามว่าอยากเล่นอะไรเราบอกเล่นหนึ่งใบอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมเราตอบอย่างนั้น
ในเมืองหนูประกาศ
ผมเป็นฝ่ายโดนกระทำมันเขามีสิทธิ์ต่อรองเหรอครับเขามีสิทธิ์ต่อรองเหรอครับ
ไม่มีทีก็บอกให้คุยกันคือพี่คืออย่าลืมว่าที่พี่คุยอยู่พี่ไก่เกลี่ยด้วยนะพี่ไม่ได้ปล่อยให้ตายกันไปข้างนะครับอย่าลืมว่าพี่เป็นคนควบคุมความเสียหายนะอย่าลืมดิ
ถ้าเขาเขาไม่มีของผมลดให้เหลือสามสามสิบเก้าใบได้ครับ
ยี่สิบใบครับ
มึงคุยดีๆดีมึงเคยไปแก้เอาทีหลังน้อง
กลางๆนะครับสามสิบครับ
เงินก็ไม่มีรถก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มีจะอะไรไปสู้เขาเนี่ย
อย่าแข็งอย่าแข็งน้องเชื่อพี่
ยี่สิบไม่ได้เหรอครับไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยมีปากฉลาม
สตอรี่ก็เพิ่งจบมาเนี่ยครับไม่ไม่ได้แบบฟื้นฟูด้วย
ผมมีทุกอย่างอ่ะ
ค่อยๆ
ยี่สิบไม่ได้เหรอครับพี่มีทุกอย่างแล้วอะ
เดี๋ยวรอรถเป็น
ไม่ได้
ครับครับเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับพี่
เอาเป็น
ตามที่พี่ตัดเลยครับพี่สี่สิบใบไม่ต้องต่อรองแล้วพี่พี่ตัดก็คือที่สุดแล้วเนี่ยใช่ไหม
อย่าไปแข็งดิ
สี่สิบใบไม่เอาสินสงครามครับ
ดินต้องให้เดย์ไปพักแล้วล่ะ
พี่ครับถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นยี่เป็นสี่สิบใบอ่ะแล้วไม่
โดนเปิดใครเปิดอีกอะ
อะไรอันนี้ถามครับประโยคคำถามครับ
ครับครับ
อะไร
เนี่ยนะครับพี่เขาไม่สลดเลยครับพี่
ก็ผมถามถาม
ถามมาถามมา
ปล่อยปล่อยครับพูดกัน
ก็เล่นเล่นสี่สิบใบไม่มีสินสงครามแล้วเล่นวันละไฟได้ไหมครับ
ปกติบังคับวันละไฟอยู่แล้วครับ
โอเคครับได้
ปกติบังคับวันละไฟแล้วก็วันหนึ่งต้องออนห้าชั่วโมงนะอันนี้เรารู้
ถ้าถ้าถ้าไม่อยู่ถ้าอยู่ไม่ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็โดนปรับ
ใช่อันนี้เรารู้เนาะสิบเปอร์เซ็นต์ของยี่สิบก็คืออย่างน้อยเราต้องออนสิบสองคนห้าชั่วโมง
คิดไปเลยที่ว่า
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว
อ่าโอเคถ้างั้นตามนี้เนาะ ถ้าเล่นดีไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่มีอัดฉีดให้นะครับคู่นี้หมายถึงเล่นดีไม่มีปัญหาความหมายคือไม่มีการแจ้งใบไม่มีอะไรที่มัน
แต่เมื่อกี้เขาถามพ่อผมมาเลยครับ
ไอ้ก็เอาหลังจากนี้ดิหลังจาก
โอเคไม่ผมผมไม่เล่นแจ้งอยู่
เล่น
แต่แต่มันยังไม่ได้เริ่มอ่ะผมผมแจ้งไปก่อนได้ไหมผมจะได้ตัดกำลังเขาไปหนึ่งคน
ได้ครับตามใบครับตามกฎประเทศครับ
ส่งส่งหลักฐานเลยครับตามหลักฐานอ่าโอเคนั้นพี่ฟันนะสี่สิบใบไม่มีเดิมพันตำรวจหมอปกติแน่นอนถูกต้องไหมครับไม่มีปลดฝั่งสีดำอยากปลดฝั่งเป็นก็อยากปลดไหมครับ
อะไรนะพี่
สีดำอยากปลด limit อยู่แล้วสี
ปลดครับปลดปลดผม
เป็นก้อนอยากปลดไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ปลดครับ
อ่าไม่ปลดคือไม่ปลดนะครับก็คืออ้างอิงกฎประเทศเดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็เตรียมครึ่งชั่วโมงครับพี่ให้เริ่มตอนสองทุ่มสี่สิบครับเตรียมตัวได้เลย
ขอบคุณครับสบาย
ครับ
ไอไอไอเลิฟวินเทอร์ครับไอเลิฟวินเทอร์
สี่สิบใบ
ต่อครับแล้ว
ใช่ไหม
สีสูตรเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนให้ครับ
สีสูตรไหนเอ่ย
ของผมเนี่ยผมจ่ายเงินไปสองสามวันแล้วเนี่ย
โอ้ย